จากกรุงเทพไปเชียงใหม่700 กิโล จากเชียงใหม่กลับมากรุงเทพกี่กิโลคะ
700 กิโลเท่ากันครับ
ผิดค่ะ
ทำไมครับ
800 กิโลค่ะ
อ้าวทำไมฮะ
คนขับมันขับเลยไปราชบุรี
มามันดีด
คุณเอ็ดดี้
ครับ
หวานเป็นลมขมเป็นอะไร
ผมเป็นยาครับ
ผิดค่ะ ขม เป็นคนส่งหวานไปโรงพยาบาล
สงสัยอีหานี่มันตกเลือดมั้ง
ก็หวานมันเป็นลมอ่ะ
อ๋อ
ขมมันจะมายืนดูดายได้ยังไง
อ๋อ
คุณตมุกบานชาวประมงสองคนดำน้ำแข่งกันโผล่ขึ้นมาคนหนึ่ง คนหนึ่งผมเปียกอีกคนหนึ่งผมไม่เปียกเพราะอะไร
เพราะอีกคนนึงไม่ได้ดำลงไป
มันดำทั้งสองคน
ทำไมอ่ะ
เอาตมูกฟังบ้างสิเวลาฉันพูด ทั้งสองคนดำน้ำลงไปแต่โผล่ขึ้นมาทั้งสองคนอีกคนหนึ่งผมเปียกอีกคนหนึ่งผมไม่เปียกเพราะอะไร
เพราะอีกคนนึงมันคุมหัวลงไป
ผิดค่ะ
อะไรอ่ะ
เพราะอีกคนหนึ่งหัวล้าน คุณนง
ครับ
มีมะม่วงอยู่3 ลูกมีตากับยาย2 คนจะแบ่งมะม่วงกันอย่างไร
แบ่งคนละครึ่ง
มีมะม่วงอยู่3 ลูก มีตากับยายอยู่2 คนจะแบ่งยังไงให้ได้เท่าๆกัน
แบ่งคนละลูกครึ่งครับ
ผิดค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็แบ่งคนละลูกก็ลงตัวอยู่แล้วนี่ เพราะว่ามีตากับยาย2 คน
อ้าว
ตา1 คนยาย2 คนฟังไหมมีตากับยาย2 คน เข้าใจกูหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
โอเคจะได้ไปที่อื่น
ถ้าไม่ลงตัวก็คงจะเฟี้ยงทิ้งลูกหนึ่ง
โอ้ยลืมคิดตรงนี้ไป
โง่ลง
อะไรเอ่ย อยู่ตรงไหนก็ไม่พ้นตีน
อะไรเอ่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่พ้นตีน
อะไรเอ่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่พ้นตีน
รองเท้า
ผิดค่ะ
อะไรวะ
ปากอย่างมึงอะ คุณจมูกบานสะพานพระราม6สร้างเอาไว้ทำไม
เอาก็สร้างเอาไว้ให้รถข้ามมาสิ
ผิดค่ะ สะพานพระราม6สร้างไว้เพื่อให้มีสะพานพระราม7ค่ะ
มึงไม่แวะไปบ้านกูมั่งเขาแล้วไป
คุณนงสามชา
ครับผม
ด็อกเตอร์ปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ หมดเวลาค่ะ
โอ้โหอย่างนั้นตอบได้เลยเนี่ย
ฉันไม่อาจจะถามคำถามสุดท้ายได้เพราะว่าเวลา
ผมก็ไม่อาจจะตอบได้เพราะคุณไม่ได้ถาม
ถ้าถามคุณตอบได้ไหม
ผมคงจะตอบได้
ด็อกเตอร์ปุรชัยตอนเช้าท่านทำอะไร
ตอนเช้า แหมเอาซะใกล้ตัวเลยนะ ตอนเช้าท่านตื่น
มึงรู้ได้ยังไง
กูคงเห็นนะไอ้สา